วิชาสุขศึกษาเรื่องสุดท้ายเรื่องสมรรถภาพทางกายนะคะ มาดู นี่คือภาพต่างๆเกี่ยวกับการทดสอบสมรรถภาพทางกายทีนี้มาดูวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะการทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ยจุดมุ่งหมายของมันก็คือเพื่อต้องการรู้หรือทราบว่าความแข็งแรงของร่างกายเราเนี่ยอวัยวะต่างๆแขนเราแข็งแรงไหมขาเราแข็งแรงไหมร่างกายเราแข็งแรงไหมเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายของเรานะคะเมื่อเราทราบแล้วว่าตรงไหนไม่แข็งแรงเราก็จะได้นำไปปรับปรุงและเสริมสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงให้กับร่างกาย ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะเช่น ครูให้นักเรียนเนี่ยซิทอัพ โดยใช้เวลา30วินาทีทำไมเพื่อนทำได้เยอะทำไมเราทำได้น้อยอันนี้ก็คือความแข็งแรงของร่างกายนักเรียนไม่เท่ากันนะคะ มาดูการทดสอบสมรรถภาพทางกายมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ นะคะอันดับแรกเลยตรวจสุขภาพทั่วไปเพื่อตรวจสอบว่ามีโรคที่ขัดต่อการออกกำลังกายไหมก็คือเช่นเราเป็นคนเหนื่อยง่ายหอบอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรเกี่ยวมัน ไม่ควรออกกำลังกายแบบไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือต้องตรวจสุขภาพตัวเองก่อนแล้วก็ถามคุณหมอว่าถ้าเป็นโรคนี้เนี่ยออกกำลังกายได้แค่ไหนนะคะการออกกำลังกายมีหลายแบบนะคะทั้งแบบ การสร้างกล้ามเนื้อการต้องการให้มันมีเหงื่ออะไรเงี้ยมีหลายแบบเลยต้องดูให้เหมาะสมกับสุขภาพของเราด้วย หรือถ้าเกิดเรามีความบกพร่องทางสุขภาพที่จะทำให้เป็นปัญหาต่อการฝึกหรือไม่นั่นเองนะคะข้อ2วัดด้านกายภาพเช่นน้ำหนักของเราส่วนสูงของเราอายุของเรานะคะดูน้ำหนักส่วนสูงอายุว่าเราอายุแค่นี้ควรออกกำลังกายแบบไหนการออกกำลังกายไม่ใช่ว่าจะเล่นได้เหมือนกันทุกคนนะคะต้องดูที่ อะไรวัยของเราด้วยความเหมาะสมของวัยของเราด้วยนะคะ ต่อมาข้อ3ทดสอบสมรรถภาพได้แก่ทดสอบความเร็วก็คือด้วยการวิ่งเร็วๆวิ่งระยะสั้น50เมตรอันนี้วิ่งเต็มแรงเลยนะคะแล้วก็จะดูว่าวิ่งเร็ววิ่งช้าต้องเอาเวลามาดูเนาะ การทดสอบพลังของกล้ามเนื้อโดยวิธียืนกระโดดไกล ยืนแล้วก็กระโดดไกลว่าเราสามารถสปริงตัวเองไปได้ไกลแค่ไหนนะคะการทดสอบความทนทานของกล้ามเนื้อ โดยวิธีการลุกนั่ง30วินาทีหรือซิทอัพนั่นเอง ต่อมาการทดสอบความคล่องตัวโดยวิธีการวิ่งเก็บของ วิ่ง วางของไว้ตามจุดต่างๆแล้วก็วิ่งเก็บของว่าเราคล่องตัวแค่ไหนเวลาก้มลงไปแล้วหัวทิ่มไหมลุกขึ้นมาแล้วล้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทรงตัวได้ไหม ต่อมาการทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยวิธีการวัดแรงบีบมืออันนี้มันจะมีเครื่องบีบมือให้เราจับแล้วก็กดลงไปบีบลงไปนะคะจะดูว่าความ แรง เรามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือแค่ไหนนะคะ ข้อ4นำผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายที่ได้ไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์มันจะมีตารางที่เป็นเกณฑ์ให้เราว่าผู้หญิงต้องทำได้แค่ไหนถึงจะผ่านเกณฑ์ผู้ชายต้องทำได้แค่ไหนเพื่อตรวจสอบว่าระดับสมรรถภาพของตัวเองอยู่ในเกณฑ์ใด แล้วก็นำผลมาวิเคราะห์ผลดีผลเสียนะคะ ข้อ 5 ติดตามผลการทดสอบเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อตรวจดูความก้าวหน้าและก็พัฒนาการของตัวเอง ก่อนอื่นเนี่ยเราไม่เคย ทดสอบสมรรถภาพเลย เรามาทำครั้งแรกมันอาจจะได้น้อย หรือช้า ถ้าเป็นการทดสอบการวิ่งเนี่ยอาจจะวิ่งได้ช้า ซิทอัพอาจจะทำได้น้อย หรือแรงบีบมือน้อย เราก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ทดสอบต่อไปเรื่อยๆ คือฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆ ดูความพัฒนา เหมือนนักกีฬานะคะจะสมมติเราอยากว่ายน้ำครั้งแรกเราอาจจะว่ายน้ำเราว่ายน้ำเป็น แต่เราว่ายระยะ 50 เมตรเนี่ยเราใช้เวลานานมาก ต่อมาเราใช้เวลาน้อยลง แสดงว่าเรามีการพัฒนา เราทำได้ดีขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ ต้องมีการฝึกซ้อมบ่อยๆ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องรวมทั้ง เพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อมากิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย มันก็จะมีกิจกรรมแรกคือวิ่ง 50 เมตร ลองไปทดสอบที่บ้านดูนะคะ ทดสอบความเร็วนะคะนี่เป็นการทดสอบความเร็ว ข้อสอบที่ออกก็จะถามเกี่ยวกับว่า ข้อใดเป็นการทดสอบความเร็ว ข้อใดไม่ใช่การทดสอบความเร็ว นักเรียนก็ต้องดูข้างหลังเนี่ยว่าเขาทดสอบอะไรนะคะ วิ่ง 50 เมตรทดสอบความเร็ว วิธีการทดสอบก็คือยืนหลังเส้นเริ่ม ให้ปลายเท้าข้างใดข้างหนึ่งชิดเส้นนะคะ เมื่อสัญญาณดังให้ออกวิ่งเต็มที่จนถึงเส้นชัย อันนี้เขาจะไม่มีการแผ่วนะคะ วิ่งระยะสั้นจะไม่มีการแผ่วจะวิ่งเต็มที่เลย แต่ถ้าวิ่งระยะไกลเป็นกิโลหรือเป็นร้อยหลายๆร้อยเมตรเนี่ย ก็จะต้องมีการ ออกฝึกฝนบ่อยๆให้ร่างกายมันบางคนวิ่งออกตัวเร็ว พอถึงเส้นชัยวิ่งไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูกำลังตัวเอง ข้อ 3 วิ่งให้วิ่ง2ครั้งแล้วบันทึกเวลาที่เร็วที่สุด หน่วยเป็นวินาทีนะคะ ต่อมาข้อ 2 ยืนกระโดดไกล อันนี้จะเป็นทดสอบพลังของกล้ามเนื้อขา นะคะ มีวิธีทดสอบดังนี้ ยืนด้วยปลายเท้าชิดเส้นเริ่ม เหวี่ยงแขนสองข้าง ไปด้านหลัง ทำท่าจะกระโดดเวลาเรากระโดดต้องเหวี่ยงแขนไปข้างหลังเนาะ แล้วก็พร้อมกับก้มตัวลง พอได้จังหวะก็เหวี่ยงแขนไปข้างหน้าอย่างเร็ว พร้อมกับกระโดดให้ลำตัวไปข้างหน้าให้ไกลที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจำคือ ยืนกระโดดไกลเนี่ยมันทดสอบอะไร วิ่ง 50 เมตรมันทดสอบอะไร อันนี้ข้อสอบออก เก็บคะแนนก็จะออกเหมือนกันนะคะ หลังจากจบบทนี้เดี๋ยวจะมี Google Form ตามไปนะคะ เก็บคะแนน ต่อมาข้อ 3 ใช้ไม้วัดระยะจากเส้นเริ่มจนถึงจุดที่ส้นเท้าของนักเรียนเนี่ย ลงบนพื้นว่าได้ไกลที่สุดมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ วัดเป็นเซนติเมตรทำ2ครั้งแล้วก็บันทึกระยะทางที่กระโดดได้ไกลที่สุด ต่อไป ข้อ 3 ลุกนั่ง 30 วินาที อันนี้เป็นการทดสอบความทนทานของกล้ามเนื้อ มีวิธีการทดสอบดังนี้ 1 นอนหงายขาเหยียดตรงตามภาพเลยนะคะ ปลายเท้าแยกจากกัน 30 เซนติเมตร มือกำไว้ข้างหู เพื่อให้เพื่อนเนี่ยจับและกดข้อเท้าไว้นะคะ ข้อ 2 เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มก็เริ่มจับเวลาให้ลุกขึ้นนั่งและก้มศีรษะลงระหว่างเข่า ทั้งสองข้างเนี่ยตรงเนี้ยนะคะให้ศีรษะมาถึงเข่านะคะ ให้ทำเช่นนี้ติดต่อกันอย่างรวดเร็วจนครบ30 วินาที แล้วบันทึกจำนวนเป็นครั้งว่า 30 วินาทีหมดเวลาปุ๊บเราทำได้กี่ครั้ง ให้เพื่อนนับให้หรือเรานับเองก็ได้นะคะ ถ้าโรงเรียนเปิดปกติครูจะให้ทำที่โรงเรียนอยู่เนาะ อันนี้ไม่โรงเรียนไม่ได้เปิดนักเรียนก็ทำที่บ้านนะคะ ลองจับเวลา 30 วินาทีให้น้องหรือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับเวลาให้ก็ได้นะคะ ข้อ 4 วิ่งเก็บของ อันนี้เป็นการทดสอบความคล่องแคล่วว่องไว ว่าเราว่องไวแค่ไหนในการวิ่งเก็บของนะคะ มีวิธีการทดสอบดังนี้ วางไม้2ท่อน ไว้ตรงกลางวงกลม แล้วก็ทำวงกลมใหญ่ๆนะคะ ที่ชิด แล้วก็เอาไม้วางไว้ตรงกลางวงกลมที่ชิดเส้นขอบ 2 ให้ยืนโดยเท้าข้างใดข้างหนึ่งชิดเส้นเริ่ม 3 เมื่อได้ยินเสียงเริ่มให้วิ่งไปที่เส้น แล้วก็หยิบท่อนไม้ในวงกลม1ท่อน แล้วก็วิ่งกลับ <coughs> วิ่งมาวางท่อนไม้หลังเส้นเริ่ม ก็วิ่งไป2รอบวิ่งไปหยิบอันแรกมาวาง แล้วก็วิ่งไปหยิบอันที่2มาวางนะคะ อันนี้ใช้เวลาดูเวลาในการวิ่งนะคะว่าใช้เวลาได้เร็วแค่ไหนนะคะ ทำ2ครั้งเหมือนกัน ต่อมาข้อที่5นั่งงอตัวไปข้างหน้า อันนี้ทดสอบความอ่อนตัวนะคะ มีวิธีทดสอบดังนี้ 1 นั่งตัวตรง เหยียดขาตรงไปข้างหน้า เข่าตึง ฝ่าเท้าตั้งขึ้นแนบชิดกับ กล่องวัดความอ่อนตัว มันจะมีกล่องวัดความอ่อนตัวเนาะ เหยียดข้อศอกทั้งสองข้างในท่าคว่ำมือ อันนี้ไปอ่านเองแล้วกันเนาะ วิธีการที่ใช้ ในการทดสอบก็คือ ทำการทดสอบ2ครั้งแล้วบันทึกผล เขาดูที่ความอ่อนตัว ว่าเราได้ไกลแค่ไหนนะคะ คือเราก้มตัวเนี่ยได้เยอะแค่ไหน นะคะ อันนี้วัดการก้มตัวว่าเราทำได้เยอะแค่ไหน ต่อมาแรงบีบด้วยมือข้างที่ถนัดขวาหรือซ้ายแล้วแต่คนถนัดนะคะ ทดสอบความแข็งแกร่ง อันนี้ทดสอบความแข็งแกร่ง วิธีการทดสอบก็คือเอามือ ลูบผงชอล์กมันจะมีผงชอล์กเคยเห็นนักยกน้ำหนักไหม เขาจะมือไปป้ายผงชอล์กแล้วก็ถูๆไม่ให้มันลื่นนะ บางคนมีเหงื่อออกเงี้ยก็ใช้ผงชอล์กนี่แหละ จับเครื่องวัดแรงโดยใช้ข้อมือเนี่ย ข้อนิ้วมือ ข้อที่2ของนิ้วทั้ง4ตรงเนี้ยนะคะ ข้อที่2เนี่ยข้างในเนี่ยนะคะกำเครื่องวัดมือนะคะ มันจะมีเหมือน มันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะ แล้วให้เรากำเข้าไปอ่ะมันจะมีตัวที่ใช้บีบ มันจะมีตัวเลขขึ้นเวลาที่เราบีบเข้าไปนะคะ ต่อมาบีบเครื่องวัดจนสุดแรงเต็มที่เลย ระหว่างบีบไม่ควร ให้เครื่องวัดเนี่ยถูกลำตัวหรือแขนหรือขา คือต้องเอาหอกห่างจากลำตัวนะคะ แล้วก็ห้ามเหวี่ยงเครื่องวัด ให้ทำการทดสอบ2ครั้ง แล้วก็บันทึก ค่าที่ดีที่สุดเป็นกิโลกรัม นะคะ อันนี้เป็นตารางแสดงเกณฑ์มาตรฐาน อันแรกวิ่ง 50 เมตร นักเรียนดูนะคะ มันจะมีแยกหญิงแยกชายนะ ผู้หญิงสีอะไร ผู้หญิงสีชมพู ผู้ชายสีฟ้านะคะ เวลาเราลองไปวิ่ง 50 เมตรมาแล้วเนี่ย เราก็ลองมาดูเวลาที่เราวิ่งได้ ถ้าเราวิ่งได้ 8.7 วินาที อันนี้เป็นหน่วยเป็นวินาทีนะคะ ไม่ใช่ 8 นาทีนะกะยะนานเกินไปนะ 50 เมตรมันระยะสั้น ก็ถ้าเราวิ่งได้ผู้ชายนะ ถ้าวิ่งได้ 8 ใช้เวลา 8.7 วินาทีเนี่ย คือ 8 วินาทีกว่าๆ ได้ 9 คะแนนนะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ย 9.3 ถึงจะได้ 9 เนี่ยคือเวลาจะไม่เท่ากันนะคะ ดูหญิงดูชายเนาะ ต่อมายืนกระโดดไกลก็เหมือนกัน อันนี้ ระยะทางที่เราวัดได้นี่เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตร ถ้าเรากระโดดความไกลได้ 158 เซนติเมตร แต่เราเป็นผู้ชายก็ดูช่องนี้ได้ 6 คะแนนเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิง 153 ก็ได้ 7 คะแนน จะไม่เท่ากันนะคะ ผู้ชายจะแข็งแรงกว่าผู้หญิงเนาะ เพราะฉะนั้นค่าเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ ลุกนั่ง 30 วินาทีนับเป็นจำนวนครั้ง ถ้าบอกว่าทำได้ 15 ครั้ง ผู้ชายได้ 6 คะแนนนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงได้ 15 ครั้งได้ 9 นะคะ เห็นไหม แตกต่างกันนะคะ ต่อมาวิ่งเก็บของความเร็วเป็นวินาทีนะคะ ก็ดูเวลาเหมือนกัน 13 วินาทีได้ 0 คะแนนนะผู้ชาย แต่ถ้าได้ 12.2 วินาที 5 คะแนน ผู้หญิงก็ดูสีชมพูนะคะ ต่อมานั่งงอตัวไปข้างหน้า ก็ดูความอ่อนตัวของเรานะคะ ว่าได้แค่ไหนนะคะ ต่อมาแรงบีบมือ ก็ดูเป็นหน่วยเป็นกิโลเนาะ ก็ดูเอาผู้หญิงผู้ชาย หมายเหตุเขาบอกว่าคะแนนต่ำกว่า 3 ถือว่าอยู่ในระดับที่ควรปรับปรุง ถ้าเราทำแล้วเราได้ต่ำกว่า 3 ช่องไหนได้ต่ำกว่า 3 ต้องปรับปรุง ฝึกใหม่แล้วก็ลองทดสอบใหม่นะคะ จนกว่าเราจะผ่านเกณฑ์นะคะ ทีนี้มาดูใบงาน ดูข้อ 3 วิธีการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ในกิจกรรมที่ผ่านมาทำให้นักเรียนรู้ระดับความสามารถของตัวเอง ถ้านักเรียนลองไปทำแล้วเปรียบเทียบกับตารางนี้จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีสมรรถภาพทางกายอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ ถ้าเราทำแล้วจะได้รู้ระดับสมรรถภาพของตัวเองจากการทดสอบ ซึ่งผู้ที่มีระดับสมรรถภาพทางกายต่ำไม่ควรวิตกกังวลหรือเครียดนะคะ เพราะว่าสมรรถภาพแต่ละคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ กล่าวคือ ถ้าออกกำลังกายสม่ำเสมอจะทำให้เราเนี่ยมีสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้น บางคนไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วไปลองทดสอบพวกนี้ มันก็ย่อมจะทำให้ไม่ผ่านเกณฑ์เป็นส่วนใหญ่นะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้สมรรถภาพทางกายของเราเนี่ย เริ่มดีขึ้นนะคะต่อมามาดูการพัฒนา สมรรถภาพทางกายสามารถทำได้ง่ายๆโดยปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. ทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายของตัวเองนะคะเพื่อจะได้ทราบระดับ สมรรถภาพทางกายก่อนอื่นไปลองทดสอบก่อนว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหนบ้างนะคะต้องปรับปรุงส่วนไหนบางทีบางคน กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงความคล่องแคล่วไม่มีมันก็ต้องไปดูไปปรับเป็นบางจุดนะคะ แล้วก็สำรวจข้อบกพร่องนะคะแล้วก็หาข้อปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายอย่างสม่ำเสมอไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วเลิกเลยทำบ่อยๆนะคะทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อดูผลการพัฒนาว่าเราทำได้ดีขึ้นไหมจากลุกนั่งหรือซิทอัพเนี่ย ครั้งแรก30วินาทีได้8ครั้งต่อไปได้9ต่อไปได้10เนี่ยมีการพัฒนานะคะ กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถปฏิบัติได้จากการทำกิจวัตรประจำวันเช่นวิ่งเหยาะๆเดินขึ้นลงบันได ขุดดินเป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูกิจกรรมการทรงตัว การทรงตัวอันได้แก่การยืนเท้าเดียว ข้อสอบจะถามว่าข้อใดไม่ใช่กิจกรรมการทรงตัวเพราะฉะนั้นการทรงตัวจะมียืนเท้าเดียว ยื่นเท้าไปข้างหน้าหนึ่งเท้า ยื่นเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้าก็ยืนขาเดียวนะคะอีกข้างหนึ่งยื่นไปข้างหน้านะคะ ข้อ2ยืนเท้าเดียว ยื่นเท้าอีกข้างไปข้างหลังพร้อมกับเอนตัวไปข้างหน้านึกภาพออกไหม ยืนขาเดียวแล้วอีกข้างหนึ่งยกไปข้างหลังแล้วก็เอนตัวไปข้างหน้าเนาะต่อมาข้อ3คุกเข่าและยืน มือจับกับข้างหลังมือจับกันข้างหลังนะคะข้อ4ไขว้ขานั่งลุกขึ้นยืนมือกอดอก ลองทำตามดูนะคะนั่งคุกเข่ายกเท้าขึ้นจากพื้นแขนทั้งสองยื่นไปข้างหลังอันนี้เป็นการทรงตัวหมดเลยเพราะฉะนั้นข้อไหนที่เขาถามว่าข้อไหนไม่ใช่การทรงตัวเขาก็จะเอาไอ้พวกเนี้ย มาเกี่ยวข้องเนี่ยเอาเนี่ยมาหลอกเรานะคะเพราะฉะนั้นการทรงตัวจะมีเท่านี้5อย่าง ทีนี้มาดูกิจกรรมเสริมสร้างความอ่อนตัว นั่งเหยียดเท้าโน้มตัวมือสองข้างแตะปลายเท้าเนี่ยนะคะ จะนั่งหรือจะยืนก็ได้เนาะยืนก้มตัวมือสองข้างแตะปลายเท้ายืนมือจับเอวแอนตัวไปข้างหลังให้มากๆ4นอนงะนอนขาเหยียดตรงสองข้าง ยกขาพร้อมกัน ให้ปลายเท้าแตะเหนือศีรแตะพื้นเหนือศีรษะ ต่อไปข้อ3กิจกรรมเสริมสร้างความแข็งแรง อันนี้การดันพื้นหรือเรียกว่าวิดพื้นนะคล้ายๆวิดพื้นน่ะไม่ให้หน้าอกและท้องแตะพื้นนะคะใช้มือของเราแล้วก็ปลายเท้า ต่อไปนอนคว่ำแอนตัวยกแขนและขาขึ้น นอนคว่ำแอนตัว ยกแขนและขาขึ้นก็เหมือนเรานอนอยู่แล้วเรากระดกหัวขึ้นยกขาขึ้นนะให้แผ่นลำตัวมันติดพื้นนะคะ กระโดดแตะที่จุดหมายให้สูงที่สุดเอาเราแขวนอะไรไว้ก็ได้แล้วเราลองกระโดด กระโดดให้มันสูงๆนะคะ นั่งยกขาขึ้นให้ตัวเป็นรูปตัววีให้นานที่สุดเนี่ยนั่งเป็นรูปตัววีแบบเนี้ย นะคะ ต่อมาสลับยืนนั่งโดยมือเท้า เอวและนั่งลงให้ก้นเนี่ยแตะส้นเท้านักเรียนก็ลองอ่านแล้วลองทำตามดูนะคะอันนี้ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากถามว่ากิจกรรมใดเสริมสร้างความแข็งแรงกิจกรรมใดเสริมสร้างความเร็วอะไรเงี้ยก็ดูไปตามหัวข้อเนาะ ต่อมากิจกรรมเสริมสร้างความเร็วคือการวิ่ง วิ่งกระโดดข้ามเพื่อนที่นั่งเป็นเครื่องกีดขวางกระโดดข้ามไม่ได้กระโดดเหยียบนะลูก2วิ่งอ้อมหลัก โดยวางคล้ายๆวิ่งเปรี้ยวอ่ะเคยเล่นไหมโดยวางหลักให้ห่างกัน หลักละ20เมตรอะไรแบบนี้3กลิ้งลูกบอล และพยายามวิ่งแซงขึ้นหน้าลูกบอลเรากลิ้งไปแต่เราพยายามวิ่งให้มันทันลูกบอลที่มันกลิ้งไปอ่ะ4วิ่ง100เมตรแล้วก็กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเหล่านี้นักเรียนควรฝึกซ้ำหลายๆครั้งแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือวันละ30นาทีจึงจะทำให้สมรรถภาพทางกายของเราดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูใบงาน ใบงานอันนี้10คะแนนสุดท้ายของใบงานที่เหลือจะเป็นเก็บคะแนนผ่าน Google Form นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนผังความคิดหรือ Mind Map แสดงวิธีทดสอบสมรรถภาพทางกายก็กลับไปดูวิธีทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะมีวิธีอย่างไร อันนี้วิธีเสริมสร้างนะไม่ใช่ วิธีทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะเปิดไปดู นี่นะคะ6ข้อเนี้ย ให้นักเรียนเอามาทำเป็น mind map ตกแต่งให้สวยงามนะคะ10คะแนน ถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากเลยมันอยู่ที่การ create การออกแบบของนักเรียนว่าทำออกมาได้สะดุดตาครูไหมเหมาะสมกับ10คะแนนไหม บางคนเนี่ยทำมาเหมือนกันเลย2คน คนลายมือเละอีกคนอ่านง่ายเพราะนั้นคนที่อ่านง่ายก็ต้องได้คะแนนดีไปเพราะงานมันง่ายนะคะครูก็จะดูรายละเอียดเกี่ยวกับลายมือความสะอาดความสวยงามการออกแบบเวลาทุกครั้งที่ให้วาดรูปน่ะถ้าใครระบายสีมาเต็ม10ทุกคน วาดรูปแล้วสวยๆแล้วระบายสีบางคนวาดมาอย่างเดียวไม่ระบาย ก็จะโดนหักคะแนนนะคะ เพราะนั้นไอ้ที่บอกว่าตกแต่งให้สวยงามคือการระบายสีนั่นแหละอันนี้คือศิลปะนะการงานนะคะสุขศึกษา ทีนี้มาดูวันนี้จะเรียน2วิชานะคะวิชาศิลปะอีกอันนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียน2ก็วันศุกร์เรียน1นะคะ หรือไม่ถ้ามันไวก็พรุ่งนี้ทีเดียว3รวดเดี๋ยวดูเวลาก่อน ทีนี้มาดูศิลปะ เดี๋ยวก่อนจะไปศิลปะมีใครสงสัย ใบงานนี้ไหมคะ มีใครสงสัยไหมครูมีหัวข้อให้แล้วนักเรียนก็จับไอ้6ข้อเนี่ยอย่างเช่น ดูดีๆนะมันมีทั้ง บางข้อมันมีข้อย่อยนะคะนักเรียนก็ทำออกมาให้มันดีๆ อย่างเช่นเนี่ย ไหน ข้อ1ตรวจสุขภาพ ตรวจทำไมนักเรียนก็อาจจะโยงว่าตรวจเพื่อดูอะไรบ้างอะไรเงี้ยข้ออย่างเช่นข้อที่3เนี่ยทดสอบสมรรถภาพมีอะไรบ้างนักเรียนก็ต้อง ไอในข้อย่อยเนี่ยข้อ3เนี่ยมันยังมีข้อย่อยอีกเห็นไหมคะทำให้มันสวยงามให้มันเห็นชัดเจนว่าตรงไหนมันข้อย่อยตรงไหนมันข้อหลักใหญ่ นะคะ ต่อมาดูศิลปะ เรื่องงานทัศนศิลป์ในชีวิตและสังคมวิชานี้ก็จะเหลือเรื่องนี้กับอีกหนึ่งเรื่องก็จะจบแล้วเหมือนกันนะคะ มาดูงานทัศนศิลป์ในชีวิตและสังคมนะคะ อันนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะไรที่มัน เป็นการตกแต่งสวยงามเนี่ยมันใช้ศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยเพราะงานทัศนศิลป์เนี่ยมีความเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันหรือในชีวิตของเรามาตั้งแต่โบราณและ เห็นได้จากอะไรบ้างก็คือหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆนะคะ ที่ถูกค้นพบมานะคะเช่นถ้วยโถโอชามของเก่าใครเคยไปวัดเขาสุกิมก็จะเห็นนะก็จะมีตู้เก็บของเก่าเต็มเลยอันนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะเป็นงานปั้นงานอะไรต่างๆนะคะมักจะเป็นผลงานทัศนศิลป์ประเภทต่างๆเนาะในปัจจุบันผลงานทัศนศิลป์เนี่ยมีบทบาทแล้วก็ ต่อการดำเนินชีวิตในประจำวันแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นซึ่งมักจะแฝงอยู่ในรูปแบบต่างๆเช่นเครื่องแต่งกายของนักเรียนอาคารสถานที่ต่างๆสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเป็นต้นเช่นมาดูเก้าอี้แฟชั่น ใช้สีตกแต่งลวดลายให้ดูสวยงามเห็นไหมคะการใช้สีเห็นไหม เก้าอี้ไม้ถูกออกแบบรูปร่างให้มันดูแปลกตา ดูน่านั่งมากยิ่งขึ้นแต่มันก็คือเก้าอี้แต่ว่าทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ภาชนะดินเผาแต่ก่อนจะเป็นการปั้นภาชนะดินเผาเฉยๆไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายนี่มีการตกแต่งลวดลายสีสันต่างๆสิ่งของเครื่องใช้ที่ได้รับการออกแบบให้มันดูโดดเด่นและสวยงามช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับมันทำให้ราคาแพงขึ้นทำให้มันมีมูลค่าทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเหมือนการวาดรูปของนักเรียนนักเรียนวาดรูปสวยแต่ถ้านักเรียนระบายสีด้วยมันจะยิ่งสวยเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าเข้าไปอีกนะคะ ต่อไปมาดูผลงานทัศนศิลป์ นอกจากจะมีบทบาทในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้วนะคะยังมีบทบาทสำคัญ กับการสร้างสรรค์ในงานพระราชพิธีต่างๆนะคะในด้านความสวยงามของงานประดับตกแต่งพระราชพิธี อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือในผลงานทัศนศิลป์บางประเภทยังมีเนื้อหาและก็เรื่องราวที่มันสะท้อนสังคมนะคะซึ่งสามารถแบ่ง ความสำคัญออกเป็นดังนี้ข้อ1บทบาททัศนศิลป์กับงานพระราชพิธี นี้ มักจะใช้ศิลปินด้านทัศนศิลป์ออกแบบองค์ประกอบต่างๆที่ใช้ร่วมในงานพระราชพิธี ให้มันมีความวิจิตรการตาคือวิจิตรการตานี่คือสวยงามงดงามมากนะคะมีความงดงามเช่นการออกแบบและการประดับตกแต่งพระเมรุ ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะคะ อันนี้ตัวอย่าง มีการแกะสลักมีการทำลวดลายต่างๆนะคะ ต่อมาบทบาทงานทัศนศิลป์กับภาพสะท้อนสังคม มาดู อันนี้ นอกจากจะมีความสวยงามแล้วผลงานบางอย่างยังสามารถบอกเล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ทั้งที่เกิดในอดีตและปัจจุบันเช่นนักเรียนเห็นเนี่ยเป็นภาพงานปั้นนะคะมีผู้หญิงพายเรือขายของนะคะก็แสดงให้เห็นถึงว่าสมัยก่อนในอดีตเนี่ย มีตลาดน้ำมีการขายของโดยการพายเรือนะคะ สะท้อนถึงความคิดจินตนาการของตัวศิลปินที่มีต่อเหตุการณ์ต่างๆหรือบุคคลต่างๆนะคะได้อีกด้วย ผลงานในลักษณะนี้เนี่ยสามารถนำเสนอได้ทั้งเรื่องราวเชิงบวกและเชิงลบ ส่วนมากเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมืองและสังคมเพื่อต้องการให้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นหรือสะท้อนแนวคิดบางอย่างในสังคมนะคะ อันนี้งานปั้นเป็นรูปแม่ค้าพายเรือสะท้อนให้เห็นถึง สภาพสังคม ส่วนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่บนแม่น้ำลำคลองซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะคะอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองสะท้อนให้เห็นการละเล่นของไทยในอดีตสมัยก่อนนี่อาจจะไม่มีแล้วการละเล่นแบบนี้นะคะ ต่อมา อันนี้เป็นผลงานจิตรกรรมจิตรกรรมคือการวาดภาพฝาผนังนะคะที่เล่าถึงประเพณีแห่เทียนพรรษาของชาวบ้านซึ่งสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของคนไทย อันที่สองจะเป็นผลงานจิตรกรรมผลงานวาดเหมือนกันนะคะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยที่มีความเรียบง่าย มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำ มีการปลูกข้าวนะคะมีการทำบุญไหว้พระนะคะ สุดท้ายนี่เป็นเกี่ยวข้องกับใบงานของเรานะคะนี้บทบาทงานทัศนศิลป์กับงานประดับตกแต่ง อันนี้เกี่ยวข้องกับใบงานของเรา งานทัศนศิลป์เนี่ยมักเกี่ยวข้องและมีบทบาทสำคัญในการประดับตกแต่งอยู่เสมอ เพราะการประดับตกแต่งมันก็ย่อมต้องการให้มันเกิดความสวยงามไม่ว่าจะประดับไฟ ผนังบ้านแปะวอลเปเปอร์หรือตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ย่อมทำให้เกิดความสวยงามความรู้ทางทัศนศิลป์จึงมีความสำคัญอย่างมากในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ การใช้ความรู้ในงานประดับตกแต่งเนี่ยนักเรียนสามารถสังเกตได้จากสิ่งรอบๆตัวของตัวเอง ตัวอย่างนี้ดังตัวอย่างนี้อันนี้ห้องเห็นไหม พื้นผนังเห็นไหมเก้าอี้มีสีสันสวยงาม ภาพตกแต่งภายในบ้านทั้งสองภาพใช้สีโทนที่มันแตกต่างกันนะคะ ดูเปรียบเทียบ ภาพข้างบนเนี่ยใช้สีสดใสตกแต่งทำให้บ้านเนี่ยดูมีชีวิตชีวานะคะ แต่ไม่ใช่ว่าข้างล่างจะไม่สวยนะ มันอยู่ที่ความชอบนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยใช้โทนสีขาวดำทำให้บ้านดูอบอุ่นเรียบง่ายนะคะ อันนี้คือความแตกต่าง ดูใบงานของเรา ก็เป็นรูปห้องหนึ่งของบ้านเหมือนกัน อันนี้ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถาม ภาพที่กำหนดให้เป็นภาพอะไร อันนี้ให้ตอบเป็นว่าห้องอะไรนะคะ เนี่ยห้องอะไรนะคะ จากภาพเป็นการใช้ความรู้ทางทัศนศิลป์ในด้านใด ก็นี่ไงที่เราเรียนไปนี่นะคะ งานประดับตกแต่งเนาะ นักเรียนก็ติ๊กไปนะคะ ต่อมานักเรียนคิดว่างานทัศนศิลป์เนี่ยมีบทบาทต่อการดำเนินกิจกรรมในชีวิตประจำวันหรือไม่ ข้อนี้มีแน่นอนนะคะ มีเพราะอะไรไปหาคำตอบจากเนื้อหาด้านบนนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการสร้างงานทัศนศิลป์มา2อย่าง นะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องก็เลื่อนดูจากด้านบนหรือในหนังสือของนักเรียนนั่นเอง อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ โอ้ บอส ครูสอนจบพอดีเลยค่ะ บอส